ไอ้ห่าเอ้ย ดูสภาพการแต่งตัว ไม่อยากจะสอนตลกแล้วกู
อยากจะสอนอะไรครับ
จับจีมาเขือปอแปะด้วยนะคะ อีหนูมาลาบุรีเล่น
พี่บอกให้ใส่ชุดราตรี พวกหนูก็หาชุดราตรีนี่ไง
สภาพหนูสองคนใส่ลาตีแต่อีนัตตี้นี่ลาตายแน่
ใครว่าน้องสาวของผมทั้งสองคนเซ็กซี่ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ต้องบอกว่าพื้นฐานของพวกเราเนี่ยทีแรก เราให้นางเอกมาเล่นตลกเฮ้ยมันก็ดูยังไงอยู่บางทีแบบคนยังจำภาพนางเอกหวานนางเอกแบบว่าร้องรำนะครับแต่จริงๆแล้วการที่เป็นศิลปินเนี่ยเราจะต้องทำได้ทุกอย่าง เหมือนโดนเรียนมาโดนสอนมา
ถูกต้อง
พี่โนนี่พอจะสอนตลกได้ไหม
ใช่ โอ้ยผมสอนได้อยู่แล้วครับ
มึงลองเล่าเรื่องตลกสักเรื่องหนึ่งให้แม่เขาฮาก่อนดีกว่า เออถึงจะได้รู้ว่าคุณสอนตลกให้กับนางเอกได้
มันมีค้างคาวอยู่สามตัว ตัวหนึ่งนะเป็นนาย อีกสองตัวน่ะเป็นลูกน้องครับ ชื่อไอเอกับไอบี วันหนึ่งเลือดมันหมด ฮะ
ฟังแล้วฟังแล้วเขาบอกฟังแล้ว
อะไรวะ
งูเหลือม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 
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่านำร่องก่อน
เออ
พ่อพี่น้องครับจริงๆแล้วคนเราเนี่ยต้องยึดถือหลักธรรมะเป็นที่ตั้งนะครับเขาบอกว่าสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหา
ถูกต้อง
มันจะมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับผม มันมีแม่งูเหลือมอยู่ตัวหนึ่งกำลังกกไข่อยู่นะครับ แล้วเขาไม่รู้เลยว่าในไข่หลายๆฟองเนี่ย มีไข่ไก่อยู่ในนั้นใบหนึ่ง สุดท้ายแล้วไข่ตัวนั้นก็แตกฟองมานะครับเกิดมาเป็นลูกไก่ แม่งูเหลือมก็รักลูกไก่เหมือนลูกลูกไก่ก็รักแม่งูเหลือมเหมือนลูกทีนี้ก็ออกหากินตามธรรมชาติไปงูเหลือมก็ออกหากินเลื้อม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 
อืม
ตามธรรมชาติของเขา
ธรรมชาติของเขาลูกไก่ก็ออกหากินจิ๊บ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 ทีนี้สัญชาตญาณของสัตว์เล็กไปเจอสัตว์ใหญ่ครับทำไงไปเจอหมาป่าก็ตกใจดิ
ตกใจดิ
สัญชาตญาณสติสติเตลิดแล้ว
ตะเลิดเลย
อันนี้เกิดปัญหาแล้ว
อ่า
พอสติมาสติมาตั้งขึ้นได้เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ยกูเป็นลูกงูเหลือมนี่หว่า
เออ
ลูกไก่ตัดสินใจลัดหมาป่าตายห่าเลย
นี่แหละครับเขาว่าสติมาปัญญาก็จะเกิด
ถูกต้องครับ
เออ
วันนี้มึงช็อตแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับ
เออ ทีแรกกูก็จะเล่าฮาหรอกไอ้ที่ผายเนี่ยตีหน้ารำคาญมาก
คุณอย่าว่าครับเพราะคนนี้เป็นพี่ชายสุดที่รักของผมเขาเป็นคนสั่งสอนเรื่องการเล่นตลกให้กับผมคนนี้จนผมมีที่ทำมาหากินอยู่ได้ทุกวัน
อ๋อ อันไหนลองดูลองดูลองดู
อะไร
อะไรอ่ะ ตัดจมูกทำไมอ่ะ แม่
โดนฝนโดนฝนใน
จับจับก็วางไว้ที่เก่า ไม่ได้เอามือติดมือมา
ในในฐานะที่พี่เนี่ยเป็นตลกแบบ ปรมาจารย์เลย
เออ
เดี๋ยวผมจะแบบว่าขอสอนน้องให้ดูแล้วพี่ก็ดูว่าผมเนี่ยสอนน้องได้ไหม
ตลกเนี่ย ถ้าในปัญญาชนของตลกจริงๆเขาบอกว่าตลกสอนกันไม่ได้ อันนี้มันคือหลักวิทยาศาสตร์เลยแต่ว่าอาเป็ดเนี่ยเป็นคนมา ทำใหม่บอกว่าตลกสอนได้
เออ
แต่ผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นถ้าหากว่ามันมีแววไง
เออ
ถ้าหากว่ามีแววหรือเรียกอย่างว่ามีน้ำมันพืช อ้าวเป็นไงเฮียมุกกูเงียบกริบเลย
คืออะไร
มุกกูเนี่ยต้องคนแบบเข้าแบบแมคโครบ่อยๆถึงจะรู้แววคืออะไร
ถ้ามรกตถ้ามรกตอ่ะผมผมรู้
น้ำมัน
อยู่เฉยๆได้สัตว์ มุกกูยิงไปหากูเครียดอยู่
เดี๋ยวผมลองผมผมลองสอนมุกอยู่มุกเบสิกเลยนะครับของตลกก็คือหัวไหล่ตูด ถูกต้องไหม
ลูกยืนดูยืนเลยลูกดูยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เออ
อย่างนี้ หัวไหล่ตูด เอาไม้ให้น้องตัว เอาไม้ให้น้องตัว คือหัวไหล่ตูดเนี่ยไม่ยากเลยครับจับตรงไหนพูดตรงนั้นสมมติจับหัว
หัว
จับไหล่
ไหล่
จับ
อันนี้ผมจะบอกก่อนนะครับว่าตลกคำว่าตลกจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาจะไม่มีถือกันนะครับจับต้องจับนะครับ นะครับจับคือต้องจับนะฮะจะมาแบบจะจับปั๊บมายั้ง อันนี้คือว่าอนาคตตลกหมดแล้วไม่มีได้แล้วนะครับถือว่า ไม่ได้เล่นก็ต้องจับให้จริง
อันนี้อันนี้ผมจับจริงไหมเนี่ย
ฮะ
ต้องจับจริงไหม
เอ้ามันก็ต้องจับที่ตลก
อ่าได้ได้ได้
หัว หัว หัวไหล่ตูด
โอ้ผมขอเล่นบ้างครับผมขอเล่นบ้างครับ
ไอ้หนู มีน้อยกินตามน้อย โอ้อย่างนี้กูก็สนุกสนาน
เอ้ยตัวไอตัวนั้นจะสอนไอตัวนั้นจะสอน
เออดูเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวยืนดู อะไรนะ อะไรนะ จะสอนกี่คน
สองคนครับ
อย่ามากมาก อย่ามากมากยุด ไอ้เหี้ยให้รู้ของใครเป็นของใครพวกมึงอะ ตะกะตะกามแดก เออถ้าเป็นกูกูได้สองคนกูได้ กูไม่มีของใคร
อะไรเนี่ยลองพี่โนพี่โนลองลองลองสอนจับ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 หัว
เฮ้ยไอ้
มันต้องเริ่มหัวก่อน
อย่าตะกะเด็กอย่าตะกะ ไอ้สัตว์อย่าตะกะตะกามุกดิมึงต้องหัวไหล่ตูดไปถึงก็จับตูดเลยไอ้เหี้ยน้องตกใจเดี๋ยวก็ตดแตก
เขาเรียกว่าคำว่าตลกไม่มีแบบ
อย่าพูดเยอะพูดไม่รู้เรื่องอย่าพูดเยอะ ไอ้เหี้ยเป็นตลกภาพมากเลยมึงเล่นยังไงก็ได้ให้คนปรับมิตรกูขำเลยดิ
เออ
คนปรับมิตรกูคนปรับมิตรกูเนี่ยขำยากมากเลยนะ มีคนอย่างนี้สักสิบคนในประเทศไทยกูคงมันไม่มีอนาคตแน่นอน จะเมาจะขำง่ายต่อเมื่อเมาฟากหมา กอดกุ๊กรู
ไอ้น้องไปเดินชนอะไรมาแดงๆเนี่ย
ไอ้เหี้ยลูกอายไงอายคนดูไง
แล้วทำไมแดงแค่ตรงนี้
นานๆขึ้นโชว์แดงแบบอายไปแถบ
ลองดูลองดู
หัว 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 ไหล่ตูดหัวไหล่หัวหัวไหล่ไหล่หัวหัว
เอาจริงนะถือว่าไม่ได้เลย อันนี้คือมั่ว
มั่ว
ถ้าถ้าไอ้แน็กเนี่ย ถือว่าจัดอยู่ในระดับมีพื้นฐาน
ครับ
แต่ถ้าอย่างนี้คือมั่วแล้ว
เออ
ตลกเนี่ยอย่าไปลวน
ผมเล่นแบบไม่ถูกให้ดู
ใคร
ผมเล่นแบบไม่ถูกให้ดูเพื่อจะให้รู้ว่าของจริงเป็นยังไง
ใคร ใครไม่ใครให้มึงพูดเนี่ย
มึงดูอาจารย์เขาอาจารย์เขาเล่นมึงดูอาจารย์เขาสิ
การเล่นตลกพี่น้องครับ
เออ
คนเราเนี่ย ถ้าเขาไม่เป็นเนี่ยเราต้องบอกพื้นฐานเขาไปก่อน
เออ
เราจะเล่นอะไรจับตรงไหนพูดตรงนั้น
อืม
อย่างนี้
หัว
นี่เห็นไหม
เออช้า
เขาจะไม่ผิดเงี้ย
หัว
ช้าๆไปก่อน
ๆ
อย่าไปเร่งรีบเดี๋ยวเด็กตกใจช็อกตาค้างได้ ครับแรกๆอาจจะมีเกรงบ้างคนครั้งแรกเป็นธรรมดา
มึงพูดถึงเล่นตลกป่ะเนี่ย
ใช่ครับผมพูดเรื่องตลกผมพูดถึงเรื่องตลกคุณพูดถึงเรื่องอะไรครับแต่คิดอย่างไรไอเด็กอย่างไร อย่าคิดอย่างนั้นนี่คือน้องกู น้องโอ้ยพี่ยนุช
น้องนุ่ง น้องนุ่ง
น้องนุ่ง
เออแล้วน้องไม่นุ่ง สอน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 
แต่กูจะไม่ทำอะไรเพราะเป็นน้องกู
เออ
ตลกไม่ต้องปูให้ดี
เออ
ปูให้คนดูรู้ด้วย
อืม
ท่านผู้มีเกียรติครับต่อไปนี้ผมจะดูว่าเด็กคนนี้มีประสาทสัมผัสที่ไวหรือเปล่า
ครับ
จับตรงไหนพูดตรงนั้นผมว่าเลยว่าเด็กคนนี้พูดไวอย่างกับไฟ ถ้าไฟสามร้อยหกสิบโวลต์ยังไม่เร็วเท่าเขาจะจับปั๊บ
หัว
จับปั๊บจับปั๊บ
หัว หัว
นี่ดูเป็นไงมันต้องอย่างนี้ครับกูเนี่ยนี่นะนี่
หัว หัว
นี่
ไหล่ตูด
นะ นี่ครับผู้มีเกียรติ เห็นไหมฮะ และมันจะดูไม่ทะลึ่ง
เออ
ถ้าได้ไปจับปั๊บไปบี้บี้ขยับนี่คือนี่คือเป็นตลกจากไรละ
ถือว่าทะลึ่งแล้ว
แต่เราอย่าไปทำแบบนั้น
แล้วต้องทำยังไง
อย่างนี้ป่ะ
หัว
ครับ
ไหล่ตูด
ครับ นี่ครับผู้มีเกียรติเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นอย่างนั้นบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเอ้ยอย่างปุยเป็นตลกได้แล้ว
เออ เป็นตลกได้แล้ว
ปูไปได้หรือเปล่าเอาไม่เชื่อดูได้เลยอย่าจับนี่
หัว
จับนี่
หัว
จับนี่
หัว
นี่
ไหล่
นี่โอ้โหผู้มีเกียรติเห็นไหมฮะ
ตูด
นี่ครับนี่คือตลกเห็นไหมฮะถึงตูดจะเล็กกว่าแต่ว่า มันก็ตูดเห็นไหมฮะ
แล้วมันจับไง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 ไวจริงเปล่า
นี่
หัว
นี่
หัว หัวไหล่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 ตูด หัวไหล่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 ตูด
เดี๋ยวก่อนกูว่านะ ให้น้องเล่นกับมึงมั่งดีกว่า เออ ให้น้องเล่นกับมึงมั่ง
กูเนี่ยตลกแบบ ถ้าต่อจากแจ๊สนะคือต้องผมนะพูดจริง จริง ต่อจากแจ๊สเนี่ยคือต้องผมนะใครจะเล่นกับผมก่อน
เหมือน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 ที่ทำเลยลูก เหมือนเหมือนที่ทำเลย เหมือนที่ทำเลย
โอเค
เมื่อกี้เห็นพี่เห็นพี่นายทำไหม
โอเค
พี่นายทำแบบไหนคือลองทำพี่นายพี่นายก็เป็นตลกบรมครูอ่ะ
น้องอาจจะพูดไม่คล่อง
ครับ
เดี๋ยวผมจะปูให้น้องก่อน
เออ
ผมจะเป็นตลกหัวไว
ครับผม
จับตรงไหนพูดตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
ไม่เชื่อลองได้เลย
อืม
เริ่มเลยนะครับ
เริ่มเลยนะคะ
เริ่มครับผมพูด
หัวไม่ใช่อู้หูไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หัว หัวสิมึงต้องหัวแล้ว
เด็กมันเล่นไม่เป็น
เล่นเป็นนี่กูก็เห็นมึงจับหัวมึงอยู่เนี่ยมึงไปเคืองใครหัวแดงเชียวเมาเหรอมึงกินเบียร์เหรอ
ไอ้บูไอ้บูดีกว่าไอ้บูดีกว่าเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ไอ้ปุยยังไม่เป็นตลกมาก
อ๋อแต่ไอ้บูนี่มัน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 คู่กูไง
ทำไมอ่ะ
มัน
ก็พอจะรู้ทางตลกนิด
อ่า
อ๋ออ๋อ
ๆ
ไอ้
โอเค
อ่ะลองลุก
บูมันอาจจะรู้กว่า
ลองลุก
อ๋ออ๋ออ๋อ
หนูหนูอาจจะแบบพวดผ้าเข้าไป
ใช่ใช่
อาจจะพวดพวดผ้าเข้าไปเข้าใจป่ะหนูอาจจะแบบเท้าปุ๊บจะรอรอรอกูก่อนรอกูรอให้กูปูก่อนนี่กูถามจริงนางเอกมึงไปเงี่ยนเล่นมาจากไหนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณอย่าขวางทางดาวครับ
ไอ้ไอ้นี่แบบว่าตบตบครูครูก่อนเหมือนแบบว่าทำกำนนอ่ะขอครูก่อนอันนี้ขอครู
อ๋อต้องตบครูก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นครู
ถูกต้อง
การเล่นตลกที่แท้จริงก็จะเป็นอย่างนี้
ใครให้มึงพูดอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวสั่งพี่กรณ์ปิดไมค์แม่งเลยจ้ะขยันพูดจังผมบอกให้นะครับว่าตลกเนี่ยมันจะคู่กับคนไทยมาตลอด
อธิบาย
ใช่
แล้วตลกจะคู่กับศิลปะวัฒนธรรมไทย
ใช่ครับ
สังเกตลิเกก็ต้องมีตลก
อืม
โขนเล่นในกรมศิลป์ก็ต้องมีตลกเฮ้ยทั้งนั้นแล้ววงดนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมีตลกพอมีตลกปุ๊บก็ต้องมีศิลปะวัฒนธรรมไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง
ถูกต้อง อ่า
ถูกต้อง
อย่างผมยกระนาดมานี่ผมผมตีระนาดได้
คือต้องบอกว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยอาจจะมีอะไรเล่นตลกนะครับร้องเพลงนะครับแต่สิ่งถนัดสำคัญของเขาเลยก็คือการซ่อนเมียไว้ในหลายบ้านนะครับผม
อันนั้นเป็นเรื่องหลักของเขานะครับ
ผมเลิกเมื่อถ้าเมื่อก่อนผมอาจจะซ่อน
ครับผม
แต่ณปัจจุบันนี้
ไม่ไม่ไม่ซ่อน
ล็อกก่อนเลยจ้ะออกไม่ได้ไอ้เหี้ยกูล็อกทิ้งเลย
<laughs> ให้ทุกคนเห็นพี่นายใน part part ของการตีเล่นดนตรีบ้างดีกว่า
ระนาดเนี่ยผมเรียนมานะครับเรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วบางคนอาจจะเคยเห็นผมตี
เออ
แต่เหนือกว่าที่แบบทั่วไปเขาตีกัน
พี่ตียังไงได้
ปกติเนี่ยดนตรีไทยต้องเล่นแบบตามงานเอาว่ามงคลหรืองานมงคล